แดดออกแล้วทุกคน
มีไส้อ่อน ร้อน
เราก็จะซดน้ำด้วยนี่ อ๋อ นี่ ทำแบบว่าง่ายๆต้มแซ่บเราผมทุกคน ว้าว
ไส้มันอ่อนมันก็เลยอร่อย
แล้วใส่มือเลยนะ ใส่มือ
ใส่เลย
ใส่มือ พูดดิทุกคน โอ้โห ทำไมด้วย รู้สึกยังไงกับเมนูวันนี้บ้าง
อร่อย โอ้โหถ้าได้เอาไปย่างนะ
หอม
อยากกินไส้ย่าง
กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนด้วยผมทนคือว่า ตอนเช้าๆก็ผมทุกคนคือว่าผมจะไปซักผ้ากับอีน้องครับผมทุกคนเพราะว่าอีน้องเพิ่งเลิกงานนะ คือว่าเราซักผ้าเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็ จะมาทำอะไรกินนะเพราะว่าผมได้ทำการออกไปแต่เช้าเลยแต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะเพราะว่าผมไปซื้อ เป็นเขาเรียกว่าอะไรกระเพาะหมูเครื่องในครับผมทุกคนแล้วก็มีไส้นะเดี๋ยวเราจะมาทำต้มแซ่บกินแล้วก็ลวกจิ้มนะผมทุกคน ไปทุกคน วันอาทิตย์นะผม ไป ตาบวมปะ
นิดนึง เร็ว แต่ก่อนมันยอดเยอะกว่านี้นะเขาเก็บ
นี่สวนผักเราบึ้ม
โอ้โหแล้วคือ
ต้องไปเก็บยอดกระถินที่ไหนเนี่ย
ผักริมทาง
ขอบคุณค่ะ
นี่ อันนี้คือล้มแล้วใช่ไหม
พอดีเมื่อกี้ผมพยายามหารถให้มันล่มๆ แต่มันไม่ล่มเพราะว่าที่ตรงนี้มันแดดเพราะว่าเราไปที่เมื่อกี้อ่ะ
มันไม่มีที่จอด
มันเต็ม เราก็มาอีกร้านนึง เราเป็นพ่อบ้านที่แสนดี
วันหยุด เอ๊ะมีตู้ว่างอยู่
อะไร
ตัวเนี้ย ตัวไหนก็ได้เท่ากัน
มาเยอะปะเนี่ย
เท่ากันนี่แหละ เฮ้ยมันต้องแลกเหรียญปะ
เดี๋ยวเล่นกันเลย
เท่าไหร่
ได้ปะ
สิบบาท สิบบาท ยี่สิบแปดนาที ครึ่งชั่วโมง ร้านนั้นแค่
อืม
ยี่สิบห้านาที
นี่เขามีที่ล้างมือให้ด้วย ทุกคนคือว่าเรากลับมากันก่อนนะเพราะว่า เพราะว่าอะไรนะ
เรารอผ้านานเกินไปเราไม่มีที่นั่ง
ใช่ นั่นแหละเพราะว่าที่นั่งตรงนู้นแดดส่องมากเลย
กลัวมาตอนนี้มา
ใช่ นี่ สับปะรดที่เอาไปกินเราก็จะเอากลับห้องคืนนะอีน้อง <laughs> อีน้องได้ทำการซื้อโค้กไม่ใช่ซื้อน้ำแดงกับน้ำเขียวมาด้วยผมทน
ไปกุมาร
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อน ไป เดี๋ยวค่อยไปเอาตอนผ้าเสร็จ
อ๋อไม่นอนตากแอร์ข้างในเย็นสบายเลยเนาะ
อื้อหือ ดู
หรือน้ำ
ดูมันทำหน้าดิมันทำหน้าดู
เพิ่งตื่น
นอนอิ่มแล้ว
น้องเพิ่งตื่น ไปตากแอร์เขามา ยังไปตากแอร์เข้ามาเหรอลูก
เจ้าเดง เวลาน้องเลิกงานมันก็จะวิ่งมารับนะผมทุกคน
อ่า
โอ้โหโอ้โหโอ้
ระวัง
โหโอ้โห
โดนจู่โจม
โอ้โหโอ้โห โอ้โหอืมดูมันทำ
ขามันยังเจ็บอยู่เลย
พอแล้วพอแล้วเจ็บขา
สับขา
พอแล้วพอแล้ว อืม
แยงสับขา
บาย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 
ดูมันวิ่ง เอาส่งแฟนแฟนดีกว่า
คือว่ามันจะเดินตามเลยนะทุกคนดู ขามันเจ็บ <laughs> ขามันเจ็บ
สับขา
บ๊ายบาย เนี่ยทุกคนผมได้ทำการต้มหมูนะ เครื่องในหมูอ่ะ ผมได้ทำการคือว่า กระเพาะเครื่องในนะอันนี้ผมได้ทำการอุ่นอีกรอบนึงนี่แล้วก็เราก็จะ หั่นนะแล้วก็มีไส้ด้วยนี่ ไส้
อืมอ่อนๆเลย
แล้วเราก็ทำเป็นต้มแซ่บด้วยแล้วก็จะเป็นทำเป็นลวกจิ้มนะผมทวนนี่ โหดู ดูเนื้อมันดิ
อันนี้กระเพาะใช่ไหม
อันนี้กระเพาะหมู จะทำให้เธอกินไง
ดีจัง
แซ่บๆ กินแซ่บๆ แดดออกแล้วทุกคน
มีไส้กรอก ร้อน <laughs> ไปทำข้างในต่อ
โอเคทุกคนเดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวผมหั่นก่อน นี่ทุกคนเราได้ทำการหั่นเสร็จแล้วเราก็ราดน้ำ เราก็จะซดน้ำด้วยนี่
อืมน่ากิน
นี่ แล้วก็ หั่นเครื่องเคียงใส่ก่อน ต้นหอมผักชีสักนิดนึง ผมบอกเลยว่าแดดแรงมากทุกคน แดดแรงสุดๆพี่น้องจะให้ผมเข้าไปข้างในแล้ว แต่พอดีมันอันนี้แล้วผมก็เลยรีบทำให้เสร็จอ๋อนี่ นี่เราก็ไว้ โอ้โหมีด พระเจ้ามีด
<laughs> อย่าบูลลี่
อืม เดี๋ยวเราก็จะเอา เอาน้ำปลาผงชูรสพริกผงมาโรยรอบนึงครับผมทุกคนนี้ดู ว้าวสดน้ำร้อนๆครับผม
อืม
ไป เดี๋ยวเราไปจัดเตรียมเครื่องแกงเราก่อน
ย้อนแสงเด้อ
ทุกคนเราก็ใส่ ใส่ลายแซ่บหลาย
อี <laughs> ใจเย็น <laughs> ชื่อรสนะจ๊ะ
โหดู
พริกใส่เยอะๆเลยแซ่บ
โหเดี๋ยวเธอกินเผ็ดไม่ได้
ไปเลย
อืม อืม โหนี่ ทำแบบว่าง่ายๆต้มแซ่บเราผมต้น ว้าว
กินได้ยัง
อ่ะจัดเตรียมข้าว เอ้ย
มาดิ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนก็ด้วยผมทุกคนยังไงก็สวัสดีทุกคนนะครับเพราะว่า เราได้ทำการเอาผ้าไปซักเสร็จปุ๊บเราก็ดิ มากินข้าวกันครับผมทุกคนนี่ อันนี้ผมได้ทำการลวกพร้อมกันต้มพร้อมกันแต่ผมจะแบ่งเอามาเป็น จิ้มน้ำพริกใช่ป่ะเธอเราจะได้เออเราจะได้ลวกจิ้มหรือว่าเปลี่ยนเป็น
ลวกจิ้ม
นี่ต้มเรา
ต้มแซ่บ
นี่ต้มแซ่บทุกคน โห กินข้าวด้วยกันครับผมทุกคน ไม่มีอะไรแล้วทุกคนตอนนี้หิวข้าว เอาเธอลุยเลยนะ ลุยเลยลุยเลย เดี๋ยวผมกินข้าวเสร็จผมก็ต้องไปลงไปเอาผ้า พี่น้องจะได้นอนพักผ่อนทุกคน พี่น้องเพิ่งเลิกงานด้วย ด้วยครับ
เผ็ดไหม
ได้อยู่ มันก็ดีนะ
อืม
มันก็กลางๆเนาะมันไม่ได้จืดมากไปก็ กลางพอดี
อร่อย
อืมทุกคน ซดน้ำ
แซ่บ มะนาวถึงมาก
โอ้ เพราะไอ้น้องชอบกินเปรี้ยว นี่ผักเรา มองไม่เห็นทุกคน
เต็ม
พื้นที่คับแคบ
สองคนก็เต็มกล้องแล้ว
สองคนก็แน่นแล้ว ถือว่าได้ปะ
อืม ต้องจิ้มแบบ
อืม กระเพาะหมูนะเนี่ย
แบบ ไส้มันอ่อนมันก็เลยอร่อย
ฉันจะบอกเลยว่า
อร่อย
ต้มนานมากเปลี่ยนน้ำน้ำหลายครั้งอ่ะเพราะฉัน
ต้องต้มให้เปื่อยเหรอ ไม่แต่เปื่อยพอดีเลย
เธอ ฉันเปิดแก๊สนานด้วย หืม เปิดแก๊สแรง แล้วก็ น้ำขวดหนึ่งไม่พอนะ ต้ม คนดู แล้วก็มีไส้ด้วยครับผมทุกคน
ไส้อ่อน
ให้อืม ให้น้องได้กินอร่อยอร่อย แล้วใส่มือเลยนะ ใส่มือเลยนะ
ใส่เลย
ใส่มือ พูดผิดทุกคน สำเนียงจะออกไปทางบ้านแล้ว แต่เราไม่ได้ทำอย่างนี้กินกันมาแบบว่า นานมากเลยนะ
ฉันไม่ได้กินนานมากเลย
ไม่เคยเลยอ่ะ ไม่เคยทำแบบนี้เลยอ่ะให้น้องกิน สมมติว่ามีจะทอดแล้วก็ต้มผัก
อืม
ต้มก็มีพวก ต้มเนื้อหมูแต่ไม่ได้เป็นต้มอย่างนี้
ครั้งแรกนะเนี่ย
กระเพาะ ครั้งแรกด้วย นุ่มอ่ะ
อืม
ฉันบอกเลยถ้า กระเพาะเครื่องในหมูถ้าเราต้มไม่นานอ่ะมันจะเหนียวเด้งมากเลยแล้วก็มันจะเคี้ยวยาก
แต่เชฟเราหั่น ตอนยาวมาก
จะได้กินเยอะๆ ที่ฉันทำอยู่ที่ห้องที่ฉันบอกเธอว่าฉันทำเครื่องในเหมือนที่แม่ทำให้กิน เหนียว
อืม
ฉันต้มไม่นานต้มแป๊บเดียว มันก็เหนียว
อืม
อื้อหือ
จุ่ม ลงไป
ทุกคน ลองไปทำดูครับผมทุกคน รู้สึกยังไงกับเมนูวันนี้บ้าง
อร่อยอ่ะ ไม่มีแตงกวานะ
อืม
เผ็ดเผ็ด
แต่ก็หอม อืมทุกคน
กินไส้ยัง
เยอะ
อร่อย ไส้อ่อน
ฉันบอกเลยถ้าฉันต้มไม่นานอ่ะเธอจะบ่นแน่เลยว่าโอ้ย เหนียว กระเพาะหมูอะ เพราะฉันรู้ไงฉันก็เลยต้องต้มนาน
ไม่ใช่ ถ้าเป็นพวกเครื่องในอย่างเงี้ย ถ้าต้มไม่นานมันจะเหนียว
อืม
ต้องเปื่อย
จริงด้วยแหละ
ๆ โอ้โห ถ้าได้เอาเอาไปย่างนะ
อืมหอม
อยากกินไส้ย่าง ยังไม่มีเตา
ตึกเราย่างไม่ได้
ยังไม่มีเตาด้วย แต่ถ้าอยากอร่อยต้องย่างเตาถ่านนะ
ย่างไปข้างๆอิจฉาเนี่ยได้กลิ่นหอมหวน
หอม
จากห้องเรา <laughs> ห้องข้างๆไม่แต่มันย่างไม่ได้หรอกมันเป็นกฎอยู่แล้วล่ะ
ไม่ได้
แค่เขาให้เราทำกับข้าวได้แค่นี้ก็ดีแค่ไหนแล้ว อือหือ
ฉันกินแต่ไส้เลย อันนี้คืออะไร
กระเพาะหมู ส่วนน้ำแซ่บๆ
ใช่
ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะลาไปก่อนแล้วผมทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเราก็ด้วยผมทุกคนก็ ช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยผมทุกคนขอให้ทุกคนกินข้าวกันเยอะๆแล้วก็ อร่อยๆยังมีแรงกันด้วยจะได้มีแรงมีเรื่องมีแรงครับผมทุกคน ฝาก เอฟ ซี หน่อย
ผักไม่เป็น
โอเคทุกคน โอเคผมทุกคนเดี๋ยวผมลาไปก่อนผมกินข้าวก่อนครับผม ข้าวติดฟัน บ๊ายบายครับผม สุดยอด
เริ่มแสบท้องแล้ว
มันเผ็ด
เผ็ดไอ้นี่
ต้นหอม
เผ็ดมากนะอันนั้นอะ